เกลียดมากนะ ไอ้พวกโนวันทั้งหลาย เชลเตอร์วูด แกงปลาหินมาวิ อาเบล บิวเว้ย
เออ เออเออ
คิวไม่อยู่แสด
ฮัลโหลได้ยินไหม
เออ ไอ้เฮียด็อกเตอร์ดีกว่าเสียงนี้
โอ้โห
เอ้ยชอบชอบอยู่ยุคเป็นยุคเป็น
เกลียดด็อกเตอร์ชิบหาย
กูชอบเลยด็อกเตอร์
เกลียน
ทรมานเหยื่อใส่ทรมานเหยื่อ โอ้มันไม่เล่นช็อตก่อนดีกว่า ไม่ใช่ใส่ทรมานเหยื่อ
เรียบร้อย
Come on bro Woohoo มันหาศพไม่เจอ อยู่เรื่อยๆเลย
เอ้า อะไรอ่ะด็อกเตอร์
เพิ่งหัดเล่น มันมันไม่ช็อตก่อนด้วยอ่ะ คือมันเจอมันมันไอ้นี่รีบรีบตีเลย
แต่ว่าเพิ่งซื้อมา
เออไม่เห็นละเด้ไอ้หนู บูลลี่ฆาตกรใหญ่เลยใช่ไหม มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว มันมาเลย Come on man
มันไม่ช็อตเหรอวะ
มันไม่ช็อตไง
เอ้า
ก็ถึงบอก
เล่นอะไรไม่ช็อต
ไม่น่ากลัวเลยเล่นอย่างเงี้ย
แล้วมึงจะชนะเขาได้ยังไง
โอ้ยพี่บิว
ว่า
Shit yo
เล่นอยู่เหรอ่ะ
Come on join me ไปไหนแล้ววะ อ้าว
ไปเครื่องที่เสร็จหรือเปล่า
หลุดละ ไม่หนุกเลย ไปแล้วไปหาหาเจอเหยื่อใหม่ละวิ่งตามอยู่ เผื่อ support
อะไรแบงค์
มาแล้วเล่นเสร็จยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวรอจบอ่ะ
อืม
เหลืออีกสองเครื่อง
ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ใกล้แตกแล้ว
ไม่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ทำไมรู้สึกเหมือนกับกวมเลยวะ
เอออร่อย
มันไม่สนใจกูแล้วมันไม่ปิ๊งกูแล้วอะ อยู่ไกลนู้น เครื่องเดียวเท่านั้น อ้วไม่โดน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นเซอร์เลย
แมวนี่ก็สนุกจัง
เปล่า
เฮียจุกมันเลย
กูดูอยู่มันไม่มันไม่ปิ๊งกูอ่ะ กูก็เลยมาปัด
ปั่นอยู่เหรอ
เออปั่นอยู่กลางตีนเลยเนี่ย มันมาแล้ว Come on bro Come on join me อ้าว
หกรุมหนึ่งใช่ไหม
มาดิ
แล้วก็โดนฝั่ง
มันไม่ช็อตจริงๆ
ใช่
มันไล่มึงคนเดียวเลยนะ
มันมาไล่กูแล้วล่ะมันปิงกูละ โอ้โห
นี่ไงช็อตแล้ว
ไม่ ไม่งั้นตีแล้ว
ช็อตแล้ว
ก็แค่ทีเดียว Come on
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
Yahoo
เปิดประตูเลยเปิดประตูเปิดประตู
Oh Jesus Come on bro ตีเลย ตีเลยตีเลย
เดี๋ยวเปิดประตูใกล้ๆบ้านฟ้าแล้วกัน
เฮ้ยเจอหลุม
ฮะ
เจอหลุม เอ้ยวิ่งติดวิ่งติด เฮ้ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดประตูใกล้ๆบ้านฟ้า
วิ่งติด ติด
สอง สองทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย
เออได้อีกตาเนี่ยเดี๋ยวไปแล้ว
โดนโดนแล้วหนึ่งดอก ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจะลงหลุมไม่ได้ไม่รีบออกอะ
จะเก่งจริงคนเดียวอ่ะ
เปิดประตูใกล้ๆบ้านฟ้า เซอร์มันเลยทีนี้
มันฟ้าคืออันใดวะ
เออ อยู่นี่ไง ที่มึงวิ่งเมื่อกี้เลย เปิดไปเลยโถ
แต่โฆษณาบ่อยมากเมื่อกลางเมื่อเมื่อกลางวันดูอ่ะ
โอ้
อืม
กระบอล เฮีย แม่ม
แอลโดนแล้วเหรอ
เออ มีแทงหลังอยู่มีแทงหลังอยู่มาช่วยโง่ๆได้
เออ
เก่งมาก ดูดิ สั่งทำ
โอ้โห ใกล้ๆเลยบริเวณ
โอ้เฝ้าเลยสัตว์เฝ้าเลย
ใช่เหรอ
เฝ้าเลยเฝ้าเลย โอ้โอ้ มันแตก มันฟันไม่โดนมันโอ้ ประตูอยู่ไหนวะ วิ่งวิ่งนำไปเลยมีแทงหลังอยู่ ไปเลยจะมาช่วยทำไมวะ ไปเลยประตูอยู่ไหนเนี่ย
ประตูอยู่ฝั่งนู้น
เออ วิ่งนำไปดิไอ้เหี้ยได้ยินไหมน่ะ
เออเออทางนี้ทางนี้
อยากซื้อรหัสได้ไหม
Support support me support me support me
เออเดี๋ยวเปิดไปเข้าไปก่อน
support support
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปแล้วครับเออที่
จะหิวแล้วเหรอ
โอ้
มาปิ๊งตอนหลังๆเนี่ยไหม ได้สิบเก้าแล้ว
คันนี้สวยไหม
ผมไม่ไม่บอก